เอาละครับ ผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธี หาตั๋วระดับสูงกันนะครับ ที่เอาไว้ใช้กับ ไปจับโปเกมอน ระดับสูงกันนะครับ นี่ครับ คือวิธีหาง่ายๆครับ เพียงแค่ นี่ครับเป็นระยะเวลากิจกรรม ของ ทางเกมเขานะครับ เรามันง่ายมากเลยครับ เพียงแค่เราใช้ พลังกายครับ หรือว่าไอ้ถ้วยแดงๆข้างบนนะครับ ที่ เอาไว้สำหรับ เอาไว้เล่นนะครับ ผ่านด่านอย่างเงี้ย คือถ้าเราใช้ถึง800 เราก็จะได้ ความจริงมันได้เยอะกว่านี้นะครับ ผม ทำ quest ไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็เลยเหลือ 800 1,000 แล้วก็ 1,200 นะครับ ก็จะได้ตั๋วทั้งหมด รวมๆราวสักประมาณ 10 อันนะครับ ถ้าเราทำครบนะครับ วันหนึ่งผมก็ได้สักประมาณ 1,000 เนี่ยนะครับ ส่วนวิธีหาพลังงานมาจากไหนก็คือ วันหนึ่งของเราล็อกอินเยอะก็จะได้ประมาณนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ซื้อ 2 รอบครับ รอบนึงจะได้ 50 เพชรหนึ่งจะได้ถึง 100 อันนะครับ ซึ่งอาจจะไม่คุ้ม ต่อมาครับ วิธีหาอันต่อไปก็นี่เลยครับ ส่งให้เพื่อน แล้วก็รับมาอันนึงก็จะได้ทั้งหมด 2 อันเองครับ รับมาทั้งหมดครับ เราก็ วิธีที่2นะครับ ก็เข้าไปที่นี้ครับ ไปที่อันดับ แล้วนี่ครับ มันจะเขียนว่ากราบไหว้นะครับ 3 คน คน กว่ากราบไหว้ได้ได้3ครั้งต่อ1วันก็คือ 1 คนได้ทั้งหมด 10 พลังกายนะครับ ก็คือ ราวๆก็ได้มา600-700นี่เราจะมารับแบบนี้ฟึบ ส่วนอีกวิธีนึงนะครับ ก็จะเป็น โดนัทนะครับ นี่เลยครับ พอใช้ปุ๊บเราจะได้ถึง 30 พลังงานต่อ 1 ชิ้นเลยนะครับ ซึ่งถ้าเราทำนี้ก็จะได้ตั๋วระดับสูงมา ใช้ในการจับโปเกมอนนะครับ แล้วผมก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้ครับ สำหรับ ก็ หวังว่าเพื่อนๆจะได้เอาไปใช้ข้อมูลเล็กๆน้อยๆจากผมนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ